แนะนำการดูข้อมูลหน้าหลักและการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ในการเข้าใช้งานระบบจะแสดงหน้าหลัก โดยเริ่มต้นที่สถานะ ถ้าหากผู้ใช้งานยังไม่เคยไปลงทะเบียนใบหน้ากับเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าหรือกรมเจ้าท่าสาขาจะขึ้นว่า not verified สถานะจะแจ้งให้ผู้ใช้งานทราบแค่นั้นว่าท่านยังไม่ได้ไปลงทะเบียนใบหน้ากับเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า ผู้ใช้งานสะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถไปติดต่อเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าเพื่อดำเนินการลงทะเบียนใบหน้า ถ้าหากยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ยังสามารถใช้งานระบบได้ตามปกติ ถัดลงมาจะเป็นข้อมูลการทำการงานในเรือครั้งล่าสุดของผู้ใช้งาน โดยจะมีในส่วนของข้อมูลรูปเรือ เลขทะเบียนเรือ ชื่อเรือ ตำแหน่ง ระยะเวลาทำการ ต่อไปให้ไปที่การแจ้งเตือน การแจ้งเตือนก็จะมีการแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานทราบ เช่น การแจ้งเตือนผลการพิจารณา ขอใบตรวจสอบระยะเวลาทำการ หรือการแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานดำเนินการชำระค่าธรรมเนียม ต่อไปให้ไปที่ข้อมูลส่วนตัว หน้าข้อมูลส่วนตัว จะมีสัญลักษณ์หมุดเพื่อเข้าไปดูสถานที่ว่าผู้ใช้งานได้ลงทะเบียนใบหน้าจากสถานที่ตรงไหน และถ้าหากผู้ใช้งานอยากลงทะเบียนใบหน้าใหม่ ก็สามารถกดที่สัญลักษณ์กล้องถ่ายภาพ ถ้าหากผู้ใช้งานต้องการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว กดปุ่มแก้ไข แก้ไขข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว กดบันทึก ถัดไปเลือกเมนูใช้งาน จะเป็นเมนูใช้งานสำหรับผู้ใช้งานระบบ เช่น แจ้งขึ้นลงทำการในเรือ แจ้งปฏิบัติงานอื่น ขอใบตรวจสอบระยะเวลา การดูข้อมูลแจ้งหนี้ และการชำระเงินด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ดูข้อมูลหนังสือสัญญาคนประจำเรือ ข้อมูลประกาศนียบัตร ประวัติการฝึกอบรม ข้อมูลเรือชักธงต่างประเทศ